แบ็กซ้ายสายสปีด เร็วจี๋อย่างกับเน็ตบ้าน ห้า จี สตอรี่ชีวิตเข้มข้น จากเด็กโตในแคมป์ลี้ภัย สู่ผู้เล่นสายเติมที่เล่นได้แบบเร้าใจ เขาเคยพูดเลยว่า ผมอยากให้เรื่องราวของผมเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และนี่คือเรื่องราวของเขาครับ อัลฟอนโซ เดวี่แบ็กที่แรงที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ อัลฟอนโซ เดวี่จากเรฟูจีแคมป์สู่สตาร์ฟุตบอล เดวี่มีสัญชาติแคนาดาครับ แต่ชีวิตเขาเริ่มต้นที่กานาในค่ายผู้ลี้ภัยบูดูบูราม พอสงครามกลางเมืองในไลบีเรีย บีบคั้นให้บิดามารดา ต้องดิ้นรนอย่างหนัก ทุกนาทีที่สงครามดำเนินไป มันคือความทรมาน รบรากันแย่งอำนาจ ชาวบ้านตายกันเป็นแสนเป็นล้าน มันไม่มีจุด save ให้เริ่มใหม่ อดคืออดจริง ตายคือตายจริง ในแคมป์อยู่กันแบบตามมีตามเกิด ที่อยู่อาศัยก็ใช่ว่าจะเรียกว่าบ้านได้เต็มปาก แค่พอเอาหลบแดดหลบฝนได้เท่านั้น ที่นี่ไม่มีอาหารดีๆกิน ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ และแน่นอนไม่มีอนาคต สัญชาตญาณของคนที่เป็นพ่อแม่ต้องทำทุกอย่าง ในบางสถานการณ์ก็บีบบังคับให้พ่อของเดวี่ต้องจับปืนเพื่อปกป้องครอบครัว ทุกวันต้องแน่ใจว่าทุกวันมีอาหารเพียงพอสำหรับทุกคน เพื่อให้ครอบครัวนั้นมีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้ คนเป็นพ่อก็อยากจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ต่อมาพ่อของเดวี่เลือกที่จะวางปืน เพราะใจจริงแกไม่อยากทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นพอครอบครัวนี้ได้ยื่นเรื่องขอเป็นผู้ลี้ภัยที่แคนาดา แล้วผ่านการทดสอบผ่านการสัมภาษณ์ ครอบครัวนี้ได้มีโอกาสมาที่แคนาดา พวกเขาได้มาที่เมืองเอ็ดมอนตัน ในเมืองอัลเบอร์ตา ตอนนั้นเดวี่อายุประมาณ ห้า ขวบ การมาของครอบครัวนี้ได้ย้ำว่าที่แคนาดาเป็นอย่างไร นั่นคือแคนาดาเป็นประเทศที่ยอมรับทุกคน ที่แคนาดามีสภาพแวดล้อมที่ต่างจากบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไลบีเรียอย่างสิ้นเชิง และแน่นอนความเป็นอยู่ใดๆ มันก็ดีกว่าแคมป์ที่กาน่าอย่างมากด้วย พอเริ่มเติบโตเดวี่ก็ได้รับรู้เรื่องราวในอดีตมากขึ้น มันคือ story ส่วนตัวที่เขายึดไว้เพื่อให้เขานั้นเข้มแข็ง และมันก็ทำให้เขาเข้าใจดีว่าการเป็นผู้ลี้ภัยมันหมายความว่าอย่างไร เป้าหมายของเด็กตัวเล็กๆ หลังจากได้ยินเรื่องราวอันโหดร้ายที่ครอบครัวเผชิญมา นั่นก็คือเขาปรารถนาอย่างยิ่งที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น เดวี่ช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อแบ่งเบาภาระพ่อและแม่ เขาช่วยดูแลน้องๆสองคนของเขา ระหว่างที่พ่อกับแม่ออกลุยทำงานอย่างหนักวันละหลายชั่วโมง เขาไม่ทำตัวเป็นปัญหากับใคร เดวี่ได้เรียนหนังสือได้ลองเล่นกีฬา ร่างกายของเดวี่มีความพิเศษกว่าคนอื่น เขาแข็งแกร่ง กล้ามเนื้อเขาคือมีความสุดยอด เดวี่ถูกระบุไว้จากผู้ใหญ่ที่อยู่รายรอบว่าเป็นเด็กดี ยิ้มแย้ม ร่าเริง มีความสุข และเก่งทุกกีฬาที่ลองเล่น กรีฑาก็เยี่ยมยอด เคยเล่นแบบจริงจังในรุ่นเยาว์ เดวี่ทำได้ดีมาก มีสถิติ หนึ่งร้อย เมตรที่ สิบเอ็ด วินาที บาสเกตบอลก็เล่นได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือฟุตบอล และครูที่โรงเรียนถึงกับตะลึง เมื่อเห็นเดวี่ออกวิ่ง เพราะเขาใช้เทคนิคการวิ่งแบบนักวิ่งมาใช้กับฟุตบอล เดวี่ในยามที่ร่างกายฟิตที่สุด เขาสับสปีดได้เกือบ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นคือพรสวรรค์ทางร่างกายที่เขามี มันทำให้เขาได้เปรียบในเกมนี้ พรสวรรค์ของเดวี่ถูกคุณครูที่โรงเรียน แนะนำให้กับโค้ชท่านหนึ่ง ที่อยู่ในลีกฟุตบอลสำหรับเด็กยากไร้ ซึ่งที่ลีกนี้ชื่อว่า Free Footy เป็นโครงการเพื่อสังคมครับที่ทำให้เด็กๆสามารถส่งทีมลงเล่นกันได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายมีเสื้อผ้ามีชุดบอลให้มีรองเท้าให้และยังมีอุปกรณ์บางอย่างสำหรับการฝึกซ้อมทุกอย่างฟรีนั่นก็เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับครอบครัวของเดวี่ครับที่จะได้เล่นฟุตบอลแบบจริงจังขึ้นและลึกซึ้งขึ้นเพราะว่าตอนนั้นพวกเขาไม่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะทำอะไรได้แบบนั้นโค้ชท่านนั้นพอเห็นเดวี่เล่นก็รับรู้ได้ทันทีว่าเดวี่จะไปได้ไกลแน่เพราะเดวี่ทำบางสิ่งบางอย่างที่สอนกันไม่ได้ได้ในทันทีที่สัมผัสลูกฟุตบอลนั่นทำให้เขามีชื่อเสียงเล็กๆตั้งแต่เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลของเขาก็เลยมีสปีดที่เร็วจีเหมือนกับความเร็วของเขาทั้งที่ตอนแรกเขาแค่อยากเล่นฟุตบอลเพื่อความสนุกเท่านั้นแต่พอเขาลงเล่นจริงๆคนรอบๆกลับคิดว่าอย่าเล่นเพื่อสนุกอย่างเดียวเลยฝีเท้าแบบนี้เนี่ยความเร็วแบบนี้ร่างกายแบบนี้เล่นเป็นอาชีพไปเลยดีกว่ามุ่งสู่ความเป็นเลิศไปเลยน่าจะดีกว่านั่นทำให้เขาเริ่มกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาสามารถเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้และยอมรับการฝึกฝนที่เข้มข้นกว่านักเตะในรุ่นรุ่นเดียวกันจนมีการแนะนำต่อๆกันจนไปถึงโค้ชสายอะคาเดมี่เร็วยิ่งกว่าเร็วอายุ สิบสี่ เขาขยับไปเล่นในระดับที่สูงขึ้นฟุตบอลที่เขาตั้งใจเล่นมันเริ่มส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าครอบครัวของเขากำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจนฝีเท้าของเดวี่เข้าตามแมวมองของสโมสรแวนคูเวอร์ไวท์แคปจังๆและถึงกับส่งทีมงานมาทาบทามตอนแรกแม่ของเดวี่ไม่เห็นด้วยที่จะปล่อยลูกชายออกจากครอบครัวไปแต่เดวี่ก็ให้สัญญาว่าจะไม่เหลวไหลจะคบแต่เพื่อนที่ดีพวกเขาถึงตกลงเมื่อได้เริ่มแล้วก็ต้องลุยเขาสร้างความประทับใจให้กับสตาฟโค้ชได้ตั้งแต่แรกพบเดวี่เทพเกินรุ่นถูกโปรโมทขึ้นอย่างรวดเร็วพออายุ สิบห้า กว่าๆเขาได้เล่นในระดับสูงสุดนั่นคือเมเจอร์ลีกสร้างปรากฏการณ์ให้กับฟุตบอลของที่นั่นอย่างมากเล่นวิงแบ็กเล่นปีกกระชากได้เร้าใจแฟนบอลแคนาดาตื่นเต้นมากกับเขาเพราะจริงๆแล้วที่นั่นนิยมเล่นฮอกกี้กันมากกว่าแต่เดวี่ก็ทำให้ฟุตบอลบูมได้อย่างไม่น่าเชื่อสำหรับวงการฟุตบอลแคนาดาแล้วนะครับการเติบโตแบบติดจรวดของเดวี่เป็นเรื่องที่หาได้ยากมากและใช่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยๆได้อีกในอนาคตเดวี่ได้รับสัญชาติแคนาดาเต็มตัวและเขาก็ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่แคนาดาทันทีหลังจากได้ลองเล่นในทีมชุดเล็กมาแล้วในชุดอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด และ ยี่สิบ ปีนั่นคือช่วงเวลาที่ครอบครัวเหมือนได้ปลดล็อกเพราะลูกชายคนนี้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้สำเร็จฝีเท้าของเขารุดหน้าอย่างมากสร้างสถิติไว้เพียบจากเด็กที่ครอบครัวต้องเอาตัวรอดจากสงครามสู่ค่ายผู้ลี้ภัยในกาหน้าได้โอกาสสร้างชีวิตใหม่กันที่แคนาดาสู่เส้นทางอาชีพนักฟุตบอลและได้เล่นอาชีพอย่างจริงๆจังๆเส้นทางของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นมากมายครับพอช่วงจะเข้าปี สองพันสิบเก้า เดวี่ได้รับข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนั่นคือไบเยิร์นมิวนิกสโมสรฟุตบอลที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของเยอรมันไบเยิร์นทำการบ้านเกี่ยวกับเดวี่มาอย่างดีเยี่ยมหัวหน้าแมวมองทำข้อมูลเกี่ยวกับเดวี่โดยละเอียดโชว์ให้เห็นอนาคตหากมาร่วมงานกันวิธีการเล่นตำแหน่งมีอธิบายพร้อมและยังบอกอีกว่าเดวี่จะได้เล่นประมาณกี่เกมต่อปีความเป็นมืออาชีพแบบนี้เดวี่เอเจนต์ส่วนตัวและครอบครัวก็เห็นด้วยจากที่เคยดูผู้เล่นเก่งๆทางทีวีตอนเด็กๆตอนนี้บางคนกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมเขาไปแล้วมันยิ่งกว่าฝันไป เดวี่ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น เขาแทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ในจังหวะที่อาเยนล็อบเบนเดินเข้ามาทักทายเขา เขาได้เป็นเพื่อนกับนักเตะระดับโลกหลายคน บาเยิร์นมิวนิกได้พัฒนาขีดความสามารถของเดวี่อย่างเข้มข้น เขาเทพขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ เขามีความเร็ว ความแข็งแกร่ง แย่งบอลได้ดี ลูกจ่าย ลูกเติม ลูกบวกมีครบ และเล่นบอลแบบรู้จังหวะไม่ตื่นตระหนก จนสามารถพูดได้ว่าเขาคือแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลก เขาเคยเกือบจะไร้โอกาส เมื่อเจอโอกาสและคว้ามันไว้ไม่ปล่อยไป คนที่มีเรื่องราวแบบเดวี่จะเข้าใจที่สุดว่าโอกาสมันคืออะไร ตอนนี้เขาทำอาชีพในฝัน เล่นติดทีมชาติ ได้เล่นฟุตบอลโลก ได้เข้าร่วมสโมสรบาเยิร์นมิวนิก มีค่าตัวหลักสิบล้านปอนด์ เขาได้เป็นเพื่อนร่วมทีมเดียวกันกับฮีโร่ในวัยเด็ก เขาได้ต่อสู้กับฮีโร่วัยเด็กบนสนาม มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณมีความตั้งใจจริง อย่าปล่อยให้ใครบอกคุณว่าฝันของคุณคือเรื่องมโน จงฝันต่อไปและพยายามให้มากที่สุดเพื่อทำให้สำเร็จ และเมื่อมันสำเร็จแล้ว นั่นแหละมันคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องพยายามอย่างหนักเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่น ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ